ไปตรงนี้ดี
ข้างหน้าตุ๊บตับข้างหน้าตุ๊บตับ
ไหนของวะ
ได้ของดีอะ
ข้างบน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 ยิงกัน
ยิงเหรอ
เออไปไหมล่ะ
ไปดิยิงยิง
แซมบิ
อยากยิง
ไปดิไปดิ
เด้
เร็ว
ไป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 
ยิงเสร็จแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแทงให้
เอออยู่แล้ว
อะไรวะครบแล้วนี่หว่า
มันจะเยอะ มันจะเยอะสักแค่ไหนเชียว
ขวาขวาเสียงขวาเสียงขวา
ไอ้เดมี่
จะเยอะสักแค่ไหนไอ้เหี้ยมันจะเยอะสักแค่ไหน
หว่า
มันจะเยอะสักแค่ไหน3ตัวเอง เอาผิดปืนโทษ
เฮ้ยเดี๋ยว เวทจะดาวแล้ว
เฮ้ยซ้ายกู
ตัวนึงอยู่คนละไหนวะ
นี่เนี่ยกูกลางโดมไว้ยิงกูไม่ได้ไหม
ไหนวะ เดี๋ยว
เนี่ยเพื่อน เต็มแล้วนี่หว่าตีอ่ะจบ
ไม่ ไม่เดี๋ยวไอ้แป้งมันจะเล่น
เสียงโทรศัพท์อยู่ไหนวะ
จะให้มันเล่นเพื่อน
เฮอริซันตายแล้วนี่กูยิงแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้วกูยิงแล้ว
หลัง
ไหนอะ
ข้างบน
อ้าว ทยอยกันมา
ลงมาข้างล่างแล้ว ไหนวะ
นี่ไง ตายตีน เอากูลงไปหาจิบหายแล้ว
ไอ้ตี
อ่ะ
ทางเทศแต่ ว่า
We finished the squad. That's how you get the job done.
ฮะ
คนเยอะ
ไปแล้วทุกคน
มึงก็ยังไม่ได้ยิงอะไรเลยเนี่ย
อีเบสไล่เลยกูไปละกูฟาร์ม
มันตายแล้วเพื่อน
อ๋อได้
ตายแล้วเหรอ
เออ
มันมีข้างบนอะที่แบบว่าโฮไลซอนอะกูไม่รู้ว่าพวกเดียวกันว่ามึงยิงไปแล้วใช่โฮไลซอนอะ
ไอซันกูยิงไปแล้วดิไอตีที่มัน
ยิงไปแล้วไอ้เบสยิงไปแล้ว
แสดงว่ามีตี้ใหม่มาเพราะเมื่อกี้เห็นมี skill โฮไลซอนเว้ยอยู่ด้านบน
ด้านบนไหน
คนละตี้ไงคนละตี้
เฮ้ย กูได้ยินเสียงแหวน
เทนมึงลบไปยังวะ
อยู่บนนี้อยู่บนนี้มันขึ้นไปแล้ว
อยู่บนยานใช่ปะ
ไหน
ใช่ใช่
อะไรวะ
เอาจะชาร์จไหม
ชาร์จดิไปดิ
ก็ได้
คุยกับใครวะเนี่ย
คุย
มีใคร
เฮ้ย
กับมึงเนี่ย
ให้คุยอ่ะ
โอ้โห
ลบไปยัง
มันชาร์จเราก่อนกลับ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 
ลบไปเลย
มันไม่ได้ชาร์จ
มันชาร์จเราก่อนกลับกลับ
อะไรวะเฮ้ยแต่มันต้องเข้านะแต่มันต้องเข้านะแต่มัน
ไม่ได้ยินเลย
กูคุยไม่รู้เรื่องไง
ต้องเข้านะ
ใช่
อะไร
เออ มึงลบไปยัง
อะไร
แต่แนะนำว่าอย่าโผล่ไป
เอเปก
ฮะ
ลบไปยังเอเปกอะ
อ๋อยัง
สักหน่อยไหมเราอะ
ไม่
ซ้าย เสียงใกล้จังเลย
ไหน
ใช่ใกล้ใกล้มากไปปาระเบิดใส่เนี่ย
เดี๋ยวมาไฟลิงมาละ
อุ้ยเหี้ย สัตว์ข้อมือหัก
ไฟลิงใช่ป่ะ
เออ
ถ้าไฟลิงก็ได้มายิงกับมึงอะ เล่นไงนะ
<laughs> เล่นไงนะ
อยู่บนนั้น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  เกาะม่วง
ขึ้นไปแล้วเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยจะ เฮ้ย กูจะขี้ขวาทำไมกูจะกระโดด
These things.
ไป
คือกูขี้เกียจใส่หูฟังอ่ะใส่ลำโพงแล้วมาได้มา
เออไปไกล อ๋อไอ้เหี้ยอยู่ข้างบนฝั่งโน้นด้วย
เก้า
อ๋อเห็นละเอ้ามันโดนยิงเหมือนกัน
จริงเหรอมันโดนอีกตี้ไง
ใช่ใช่มันโดนตีวิญญาณยิง
ว่า ไอ้คน
อ๋อคุณตี้กันเหรอ้
นี คน
ใช่นั่นไงลอยอยู่นะ
Target spotted.
เอาที่นี่
มีอัปเดตเกม
ทีนี้นะ
Enemy over there.
เกมอะไร
เฮ้ยเราเข้าวงได้นะเนี่ยประเด็น
ใช่ไงเรารอได้
ไปเถอะ
เข้าก่อน
ช่างแม่งเถอะเหี้ย
อ่ะช่างไม่เออจะ
เอาไงเดี๋ยวช่างแม่งใช่ไหม
จะเอาใช่ไหมสัตว์ ได้ไปวิ่งหนี
ได้
ไปทุกคนขึ้
มันเสียงดิสใครวะเฮียเสียงดิสกูเห
นบอลลูน
รอ
There's a jump tower over there.
ไป
Hey, I'm getting shot.
มันจะอีกนานป่ะไอ้เหี้ย
ขึ้นบอลลูนขึ้นบอลลูนเร็วๆ
Give me my shields a recharge.
ลาก่อนพี่น้องโดนช้าได้ควาย
ไปไหนอะ
ไอ้นางโง่ ไปชาร์จมาเลย
ไป
อ้อมใช่ปะ
มึงจะไปช้ามันเลยเหรอ
<laughs> แล้วเลยไปไหนก็ได้ เอาไอ้เจ้า
เอา
ไปทางแล้วกัน
ไปตรงนี้
ตรงนี้ safe แน่นอน
เออปลอดภัยไม่ใช่ลงไปเจอไอ้เหี้ย
เฮ้ย care package เห็นไม่ได้เปิด
Care package over there.
โอ้จอมันใหญ่นะ
โอเคกูก็ได้
มีอะไรดีๆไหม
Kraber here.
กูเอง เก๋
เออเบสมีอ๋อ scope 8มี scope 10ด้วยเปลี่ยนไปแล้ว
Telescope
กูว่า
<laughs>
Replicator falling from the skies.
มันแข่งกันดีวะไอสัตว์
คือไม่ได้
เฮ้ยมายิง
ตัดทำฟาร์มแข่งกูได้ยัดแม่
ยิงยิงยิง
14 18 18เออสวยสวย
เอ อ สวย confirm นี่
มีไหมมีไหมมีไหม
ปา ulti ใส่ไหม
มีคนเดียวมีคนเดียว
เฮ้ยมันชุบมันชุบมันชุบ
อ๋อ
เอาสิกูยิงเคเบิลขู่ เอ
เอ
อ
๊
แล้ว
หมาบอก
พร้อมพร้อมพร้อม
อะไรวะเนี่ย
confirm kill ไอสัตว์
เออ
confirm kill
ไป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 กูงกกูงก
ขอสักหน่อยสักหน่อยแบบของดีใช่
Dome shield out.
เอา
กูยิงอะไรเนี่ย
ใช่เลยอันนี้โอเคเลย
นี่ก็มีทำไมไม่ใช้
Putting up a heat shield.
นั่นแหละ
เออ มึงมีทำไมมึงไม่ใช้ล่ะ
ไป เข้าวง เฮ้ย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 มี
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มา
โอ๊ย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 
แล้วกูไม่เก็บไว้ของ
ก่อนได้ก่อนก่อนก่อน
ตายหมดปะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
อยู่ตรงไหน
ไอ้เหี้ยกูโดนไฟ
เออ
สวยไฟลวกกูเพื่อน
Hey, you shot faster than my airstrike.
ไฟลวกตูดดิ
Using my Phoenix kit, 1 sec.
ฟีนิกซ์นะฟีนิกซ์นะ
ใช่ปะ
ใครคือฟีนิกซ์วะ
ฟีนิกซ์กิ๊ก
ดูดิสเปรย์ไปก่อนเนี่ย
เฮ้ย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 
ยิง ไม่โดนจริงว่ะ ขอกัน
หน้าบังเกอร์
เล็ง นิ่งนิ่ง
แล้ว
นิ่งนิ่ง
แล้ว
นิ่งนิ่ง
จะยังไง
นิ่งนิ่งไอ้สัสไอ้มันยึกยัก
จะขึ้นมาไอ้เหี้ย
ไอ้ จะเดินทำไมเนาะ
ไอ้เบน
Looks like we're in the next ring.
โอ้แตกสัตว์
โอ้ เอา301อะ
Care package. <laughs> I love these things.
มึงดึงกระสุนได้เลย
ไอ้เหี้ยแม่
หลังหินหลังหินมีเยอะเท้าจะได้ไปนะ
มันไม่โดน
เบสมันโดดทำไม
ไม่โดนอีกแล้วกระสุนหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันมีอีกตี้นึงว่ะมันมีอีกตี้นึงหน้าบังเกอร์ว่ะ
เห็น
ตัวสองนัด
มา
สองนัดเนี่ย ไอ้ที่อ่ะ มันจะยิงกันเองแล้วน่ะ
เออปล่อยมันยืนเองปล่อยมันยืนเองเลยปล่อย
16
มีคนมามีคนมา
เฮ้ย
อยากใกล้
โอ้โหเกือบตาย
แบงแบงแบงลบ
ในบ้านในบ้านในบ้าน
เสียงอะไรเมื่อกี้เสียงอะไรบอกทีดิ
ตายยัง
พี่ระวังนะทนาย
เอาแล้วมึงไปไหนเนี่ย
กูอยู่ข้างล่างโอ้ยกูโดนสแกน ว้าว
ยิงไม่โดน
ไม่โดนอีกแล้วเป็นอะไรวะเนี่ยปืนเนี้ย
นี่กู
มันปืนอะไรนี่ เฮ้ยโอ้โหยิงโดนแล้ว
มีมาก
One down.
ข้างล่าง
ซ้ำไม่ตายซ้ำไม่ตาย
เออไปข้างล่าง
ข้างหลังเขาเหรอ
โอ้ยข้างหลังหลัง
หลังเบสหลังมาหลังมา
โอ้โดดกูโดดลงเฉยโอ้นี่โอ้ยโจ
โดนซ้อ
มันมีจังหวะแล้ว
โจ
Give me my shields.
อะ
เออ
เออโดนหลังเข้าไอ้สัตว์
มันได้เห็นจอยเบสเมื่อกี้
ทำไมวะ
โคตรเหี้ยเลยมันเปิดโดม หันไปข้างๆเจออันติ
กูจะเปิดโดมครอบเว้ยลงไปข้างล่างแล้วกูกำลังจะชาร์จเกาะหันไปข้างหลังเจอบังกะโลปักอยู่ข้าง
This is so special.
โคตรเหี้ย
มา
จังหวะโคตรได้เลย
อะไรวะเนี่ย